New Holland ที ที สี่จุดห้าห้า นะครับ คันนี้อ่ะ ส่ง FC อุตรดิตถ์นะครับอ่ะสองแสน สองแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ <laughs> บอกราคาก็ได้ครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เป็นรถดีราคาประหยัดนะครับอ่ะลูกค้าอุตรดิตถ์นะครับ มัดจำไว้หลายเดือนเลย ไม่เป็นไรนะครับอ่ะลูกค้ามัดจำเราก็รอนะครับ จนกว่าลูกค้าพร้อมนะครับอ่ะจัดส่งแล้วนะครับวันนี้นะครับอ่ะส่วน FC ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้รถสวยๆ เหมือน FC อุตรดิตถ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดๆนะครับ หรือว่าเงินผ่อนๆนะครับอ่ะ ดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทสำหรับยันมานะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทสำหรับคูโบต้านะอ่ะเราชอบแบรนด์ไหนชอบยี่ห้อไหนนะครับ เราก็มาเลือกเอาส่วนอ่าถ้าเป็นจอห์นเดียร์แมสซี่หรือ new holland อ่ะเราต้องดาวเยอะๆนะครับ เหลือน้อยๆนะครับอ่าเพราะว่า อ่าร้านจัดไฟแนนซ์เองนะครับอ่ะ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับอ่าหกแสนเก้าหมื่น บาท ชั่วโมงน้อยๆเลยครับ หกร้อย เจ็ดร้อย พันนะครับอ่าลูกค้าดาวก็ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น ลูกค้าซื้อเงินสดจากราคา หกแสนเก้าหมื่น แล้วปรับลดลงมาให้อีก สี่หมื่น บาทนะครับ หรือลูกค้าบอกว่าอ่ะเอารถสภาพกลางๆก็ได้ เรามีราคาประหยัดให้เลือก ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับอ่ะจอห์นเดียร์ แมสซี่อ่ะแมสซี่ก็ปรับราคาลง สี่แสนเก้าหมื่น จอห์นเดียร์ก็ปรับราคาลงนะครับ เป็นจัดโปร ออกพรรษานะ อ่ะ new holland นะครับก็สวยทุกคันนะครับ ใครมีเงินสดก็ซื้อเงินสด ใครมีเงินอ่าไม่สดเราก็มาผ่อนกันไป แต่ว่าต้องดาวน์เยอะๆสำหรับ new holland นะ คุยกันเป็นคันๆไปนะครับอ่ะลูกค้าสนใจก็เข้ามาอุดหนุนกันอ่ะแล้วก็ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์อ่ะยันมาก็มีคันใหญ่ๆให้เลือกนะครับ มีโซลิดยันมาโซลิดเจ็ดสิบห้าแรงยันมาโซลิดห้าสิบแรงนะครับ ดาวเริ่มต้นที่อ่า ศูนย์บาทนะครับ มีลูกค้ามีเยอะก็ดาวเยอะ ลูกค้ามีน้อยก็ดาวน้อยนะครับอ่ะสนใจก็เข้ามาอุดหนุนกันนะครับ รถแทรกเตอร์มือสองของเราก็มีให้เลือกเยอะเช่นเคยนะครับ เข้ามาเติมสต็อกเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเติมสต็อกเรื่อยๆนะครับ สินค้า อ่ะเวลาขายไปก็เอาเข้ามาใหม่เพิ่มนะครับ บางท่านก็สงสัยว่าได้ขายหรือเปล่า <laughs> ก็เอารถขึ้นรถประจำอยู่นะครับอ่าขึ้นรถส่งนะครับ ไม่ไม่ใช่ขึ้นรถสร้างภาพนะ <laughs> บางท่านบางท่านก็บอกขึ้นรถสร้างภาพใช่ไหม <laughs> ก็ได้ขายอยู่ครับ ก็ FC บางท่านก็ซื้อเงินผ่อนนะครับ มารับโปรฟรีดาวน์กัน FC บางท่านก็ซื้อแบบเงินสดนะครับอ่ะสนใจก็เข้ามาอุดหนุนกันนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ะซื้อสดซื้อผ่อนทักทายเข้ามายันมาฟรีดาวน์นะครับอ่ะจะเลือกราคาไหนอยากได้สภาพไหนให้ถามกันเข้ามานะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC อ่าอุตรดิตถ์นะครับ ขอบคุณ FC ที่กำลังจะเดินทางมาอุดหนุนนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ดูคลิปอยู่นะครับอ่ะบางท่านก็เป็นกระบอกเสียงนะครับ ดูคลิปมา สอง ปี สาม ปีอ่ะไม่ได้อยากซื้อนะครับ ก็บอกญาติๆมาซื้อนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับอ่ะรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ